สำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับ อันดับแรก ในการลับมีดนะครับเราจะเริ่มต้นด้วยการใช้หินหยาบนะครับ คือเริ่มจากนะครับ เริ่มจากส่วนด้านในนะครับตรงนี้ส่วนที่เป็น ตัวมีดนะครับหรือที่ภาษาวิชาการเรียกว่าแก้มมีดนะครับอันนี้คือแก้มมีดด้านในนะครับ อันนี้แก้มมีดด้านในแก้มมีดด้านนอกนะครับในส่วนตรงนี้เรียกว่าส่วนของหูมีดนะครับ เราจะเริ่มจากส่วนด้านในก่อนนะครับ ในส่วนของหลักแล้วก็ ใช้วิธีการตอกเอาอย่างนี้ก็ได้นะครับสูงขนาดเท่าหัวเข่านะครับก็จะพอดี สามารถลับมีดได้นานนะครับ ส่วนใหญ่แล้วคนที่เป็นเกษตรกรชาวสวนยางก็จะมีที่ประจำในการลับมีดอยู่แล้วนะครับ อันนี้คือทำความสะอาดนะครับ ถ้าหากเป็นมีดที่ซื้อมาใหม่เลยนะครับ ขั้นตอนนี้เรียกว่าการลับให้บางนะครับก็จะ ลับอยู่อย่างนี้นะครับลับจนบางนะครับ ลับ ส่วนนี้เสร็จนะครับ ขั้นต่อไปนะครับหลังจากลับแก้มมีดด้านในเสร็จนะครับก็จะเป็นหูมีดด้านในนะครับคือด้านนี้นะครับ เราใช้วิธีการถูไปถูกลับประมาณนี้นะครับก็คือการขั้นตอนของการลับให้บางนะครับสามารถถูไปถูกลับได้เลยนะครับ วิธีการในการจับหินนะครับคุณผู้ชมจะต้อง จับแบบนี้นะครับ จับแบบนี้แล้วก็ใช้หรือจะจับแบบนี้ก็ได้นะครับใช้ นิ้วหนึ่งแนบไปอย่างนี้นะครับ ผมสะดวกแบบนี้นะครับ ใช้ในการถู จะสังเกตได้ว่าหินนะครับจะยังไม่ลงไปถึง หินจะยังไม่ลงไปถึงในส่วนของร่องนะครับ ถูไปสักระยะหนึ่งนะครับเราก็จะต้องจุ่มน้ำนะครับ เพราะ การลับมีดเนี่ย มันเกิดการเสียดสีนะครับทำให้อุณหภูมิมันเพิ่มขึ้น คุณสมบัติของเหล็กอาจจะเปลี่ยนไปได้นะครับคุณผู้ชมความแกร่งความเหนียวก็จะ มีผลนะครับ หลังจากเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมา ต่อกันที่ แก้มมีดด้านนอกนะครับด้านนี้นะครับ ในส่วนของด้านนี้นะครับจะไม่มีการยกหิน นะครับ จะไม่มีการยกหินแบบนี้นะครับ คือจะต้องแนบสนิทไปกับตัวมีดอย่างนี้เลยนะครับ ทุกครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นการ รับประจำวันหรือว่าการรับครั้งแรกนะครับ หลังจากการกรีดยางทุกวันเราจะต้องมีการลับมีดก่อนลงกรีดอยู่แล้วนะครับ ทุกครั้งที่มีการลับด้านนี้จะต้องเป็นการวางแนบสนิทแบบนี้เสมอนะครับจะไม่มีการยกนะครับ แนบไปเลยนะครับถูให้บางนะครับ ถูจากร่องมีดไปจนถึงตรงนี้เลยนะครับแบบนี้เลย ครับ ถ้าคุณผู้ชมลับมีดนะครับถูกต้องนะครับจะสังเกตได้เลยนะครับว่า ในส่วนของ ร่องนะครับ จะเห็นว่า ครับความเงานะครับจะเห็นเป็นเส้นตรงนี้เลยครับตรงนี้จะเป็นเส้นตรงนะครับ ส่วนของสันของมีดก็จะตรงนะครับไม่บิดไม่เบี้ยวนะครับนี่คือการลับมีดที่ถูกต้องนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็มาถึง หูมีดด้านนอกนะครับด้านนี้ ตรงนี้ใช้วิธีการวางแบบนี้ก็ได้นะครับหรือจะวางแบบนี้ก็ได้นะครับ ถ้าวางแบบนี้มีสิทธิ์ที่ มีโอกาสที่ มันจะพลิกนะครับ คุณผู้ชมก็ต้องกำแน่นๆนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับความชำนาญของแต่ละบุคคลนะครับ ผมถนัดนะครับในส่วนตัวผมถนัดในรูปแบบนี้นะครับ สังเกตดูนะครับ มันจะเป็นเส้นตรงนะครับ ทางนี้ก็เป็นเส้นนะครับ สังเกตว่าตรงเส้นจะมาหยุด ตรง นะครับโคนของเดือยพอดีนะครับตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือจุดที่เดือย นะครับ จุดที่เราจะแต่งเดือยนะครับถ้าหากเดือยมัน น้อยกว่านี้ก็จะต้องมีการแต่งนะครับหรือถ้าเดือยมัน เลยมาทางนี้นะครับเราก็จะต้องมีการแต่งให้มันตรงนะครับนี่คือเส้นที่จะเป็นตัวควบคุมเดือยนะครับให้ตรงนะครับเพื่อที่เวลากรีดนี่ มันจะได้ไม่บาดต้นนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็จะมาถึงในส่วนของสันของมีดนะครับ ก็ใช้วิธีการเดียวกันนะครับคือวางตรงนี้แล้วก็ ครับรับเหมือนเดิมนะครับ แต่ก็มี ให้ส่วนของสันของมีดเนี่ยมีความโค้งมนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ครับเวลาลับนะครับเหมือนกัน นะครับคุณผู้ชมจะต้องแนบนะครับให้หินกับมีดเนี่ยเสมอกันห้ามมีการยกอย่างนี้นะครับ ห้ามมีการยกครับ ถ้ายกเมื่อไหร่นะครับ มันจะทำให้เรากรีดยากมากเลยนะครับ วิธีการลับที่ถูกต้องตามหลักวิชาการเลยก็คือต้องแนบนะครับต้องแนบให้สนิทนะครับ เนี่ย นะครับ จะต้องไม่มีแสงลอดผ่านตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ต้องให้มีความโค้งมนนะครับ ทีนี้ ในส่วนด้านในนะครับเราจะใช้ตรงปลายนะครับปลายของหินนะครับแซะนะครับ แซะเบาๆนะครับ ในส่วนนี้ต้องทำแบบเบาๆนะครับ คือ ตรงนี้นะครับ มันจะเงาหรือไม่เงาจะดำหรือไม่ดำนะครับมันขึ้นอยู่กับหินนะครับถ้าหินมันลงได้ไม่สุด มันก็จะดำอยู่อย่างนี้นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็ปล่อยมันไปก็ได้นะครับมันสำคัญอยู่ที่ ตรงส่วนของปลายนะครับ ตรงเดือยนี่ครับตรงนี้เราเรียกว่าเดือยนะครับตรงนี้เรียกว่าเดือย คือเราจะเน้นไปที่ตรงเดือยนะครับ เวลาที่เรา รับเดือยนะครับเราจะไม่มีการดึงกลับนะครับก็คือทำเบาๆแล้วก็ไปด้านหน้าอย่างเดียวนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ก็มีการเอียงหินบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ดูนะครับ ให้เขามีความโค้งมนนะครับ ถ้าหากหิน มีเหลี่ยมนะครับ ขั้นตอนนี้ เหลี่ยมจะกัดนะครับเหลี่ยมจะกัดตรงขอบตรงนี้นะครับทำให้มีดแหว่งนะครับ เพราะนั้นแล้วต้องแต่งหินให้ถูกต้องนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นสำหรับการใช้ หินหยาบนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็คือขั้นตอนการ ใช้หินนะครับ เบอร์500หรือว่าเบอร์600นะครับอันนี้ ครับ เป็นการ เราจะเริ่มเอาคมมีดแล้วนะครับ ขั้นตอนเมื่อกี้เรียกว่าการลับให้บางนะครับคุณผู้ชม ขั้นตอนต่อไปใช้หินเบอร์600หรือว่าเบอร์500นะครับทำเหมือนเดิม ทุกอย่างนะครับเริ่มจาก หูมีดด้านในก่อนนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เสร็จจากแก้มมีดก็จะเป็นหูมีดนะครับ เหมือนเดิมทุกอย่างครับไล่ไปทีละ step เหมือนกัน ครับ ในส่วนตรงนี้นะครับคุณผู้ชม ในส่วนด้านในเนี่ยถ้ามันยังไม่คมคือถ้าเรารีบนะครับสมมุติกรีดยางไปถึง ได้ครึ่งแปลงนะครับ แล้วมีอุบัติเหตุเดือยหักนะครับ เรามาลับมีดเนี่ย ถ้าเรารีบมากนะครับ การยกหินนะครับเพื่อดักนะครับ เพื่อดักเอาคมเลยนะครับ เราจะต้องยก เมื่อตอนที่เราลับมีดด้านในนะครับเราจะต้องยกทางนี้นะครับแต่ว่าด้านนอกเนี่ย ทุกกรณีนะครับเราจะต้อง แนบสนิทเสมอนะครับ ถ้าเรารีบเราสามารถยกได้นะครับยกทางนี้นะครับ อันนี้เป็นเคล็ดลับนะครับคุณผู้ชม ต่อไปก็ เป็นแก้มมีดด้านนอกนะครับทุกกรณีนะครับถ้ารับด้านนอกจะต้องแนบสนิทเสมอนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็จะเป็นหูมีดด้านนอกนะครับ จากนั้นก็เป็น ในส่วนของสันคองมีดนะครับ ก็จะต้องรับให้มีความโค้งมนเหมือนเดิมนะครับ ตรงร่องมีดนะครับ หรือว่าคลองมีดนะครับ แล้วแต่ใครจะเรียกนะครับ นี้ต้องทำแบบเบาๆนะครับแล้วก็ ต้องดูว่า หินเนี่ยมีความโค้งมนแล้วก็เข้าร่องได้หรือเปล่านะครับ ถ้าเราใช้ไปนานๆนะครับหินจะมีความ บางลงเรื่อยๆนะครับ ทีนี้เวลาที่เราลงร่องเนี่ยมันจะกินไม่เสมอนะครับ วิธีการแก้ไขนะครับก็คือการ สายไปสายมานะครับ สำหรับ สายไปสายมาแบบนี้นะครับหรือว่า จะเริ่มจากตรงกลางแล้วก็กินออกข้างนอกอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ก็ได้ ครับ แต่เวลาที่ เรารับตรงเดือยนะครับเราจะต้องไปข้างหน้าอย่างเดียวนะครับจะต้องไม่มีการดึงกลับนะครับ แล้วก็ ฝั่งนี้ก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับดึงเข้าข้างในแบบนี้ก็ได้นะครับอันนี้ก็คือเทคนิค นะครับเทคนิคในการ ลับเดือยนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เราจะใช้หิน เบอร์500ครับ จนได้คมที่แบบเกือบจะใช้ได้เลยนะครับเนี่ย ถ้าเราวิธีการเทสว่า มีดมีความคมหรือยังนะครับ ชาวสวนยางเขาจะใช้วิธีการเทสกับเล็บนะครับ ก็จะขัดใจกับท่านสุภาพสตรีหน่อยนะครับคนที่รักสวยรักงามนะครับ คนกรีดยางก็จะเล็บไม่ค่อยสวยครับตรงนี้นะครับคือถ้ามันจิกเล็บนะครับก็ถือว่า มีดมีความคมนะครับเกือบจะใช้ได้แล้วนะครับเนี่ย เราจะเทสมันจะจับเลยนะครับแต่ว่าทำเบาๆนะครับไม่งั้นมีเลือดนะครับคุณผู้ชม <laughs> มีเลือดนะครับ อันนี้ก็คือเสร็จในขั้นตอนของการใช้หิน หยาบเบอร์500นะครับ ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนสุดท้าย ครับการใช้หิน ละเอียดนะครับหรือบางท่านอาจจะเรียกว่าหินตมหรือหินโคลนอะไรก็แล้วแต่นะครับ ในภาษาวิชาการเรียกว่า หินละเอียดนะครับอันนี้จะใช้ในการลับให้คมนะครับ ก็ทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับเริ่มต้นจากที่เดิม ครับสเต็ป1 2 3นะครับมีอยู่8ท่านะครับ ถ้าว่ากันตาม หลักวิชาการนะครับ ก็จะเริ่มจากแก้มีดด้านในนี่แหละครับท่าที่1นะครับ2ก็ หูมีดด้านในนะครับ เราจะลับให้คมนะครับให้เกิดเป็นเงาเลยนะครับ มันจะมีความเงาเลยนะครับถ้าเราใช้ หินละเอียดลับนานๆนะครับ ยิ่งลับนานยิ่งคมมากนะครับตัวหินละเอียด มันจะไม่เหมือนกับหินหยาบนะครับหินหยาบถ้าลับนาน คือมันจะหมดไปนะครับ คมมันจะพับนะครับถ้าใช้หินหยาบนาน ทีนี้เราก็มาเช็คดูคมนะครับ ถ้ามันติดเล็บนะครับนี่มันเริ่มจับนะจับเล็บอย่างนี้นะครับ แสดงว่าคมใช้ได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ มีดที่ถูกต้องนะครับคุณผู้ชมสังเกตดูนะครับ วิธีการสังเกตก็คือ ตรงนี้ นะครับตรงนี้จากเดือยมาถึงทางนี้นะครับตรงนี้เรียกว่าพุงมีดนะครับ เมื่อใช้ไปนานๆพุงตรงนี้จะยื่นนะครับเดือยจะหดเข้าหดเข้าเลยครับ แล้วก็ ตรงนี้ เรียกว่าหูมีดเนี่ยนะครับ ทั้งสองทางนี้นะครับ ทั้งด้านพุงมีดแล้วก็หูมีดจะต้องเท่ากันนะครับเมื่อเราดูทางด้านนี้นะครับเราใช้หิน วัดดูอย่างนี้ก็ได้นะครับมันจะต้องเท่ากันเสมอนะครับ ส่วนที่ยื่นออกมาก็คือในส่วนของเดือยนะครับยื่นออกมาสักประมาณ 1-2 มิลลิเมตรนะครับ ก็จะประมาณนี้นี่คือลักษณะที่ถูกต้องนะครับ ในส่วนของปลายเดือยนะครับ ถ้าเป็น มีดเบอร์1นะครับร่ององศาตรงนี้เล็กๆนะครับ ลักษณะที่ถูกต้องก็คือเดือยจะต้องมีความแหลมนะครับ แหลมคม นะครับ มีประโยชน์ในการกรีดยางเล็กนะครับซึ่งเปลือกจะบางจะอาศัยในส่วนของ ปลายแหลมๆนี่นะครับเป็นตัว กัดนะครับเป็นตัวทำให้ กรีดได้ดีขึ้นนะครับแต่ถ้าหาก เป็นมีดที่เบอร์2เบอร์3ขึ้นมานะครับกรีดยางที่มีเปลือกขนาดที่หนาขึ้นยางที่เปิดกรีดมาแล้วหลายปีนะครับ ลักษณะของเดือยจะต้องโค้งมนนะครับ โค้งมนเหมือนปลายนิ้วเรานี่แหละนั่นนะครับ จะต้องโค้งมนนะครับ ถ้า ทำไมถึงไม่แหลมเหมือนเดิมนะครับเพราะว่า ยางที่เปิดกรีดไปนานๆเนี่ยเปลือกเขาจะมีความแข็งนะครับคุณผู้ชม ถ้า ปลายของเดือยมีความ แหลมโอกาสที่จะหักมีสูงมากนะครับ ทำให้เราเสียเวลา มานั่งลับมีดกลางสวนซึ่งเป็นสิ่งที่ ชาวสวนไม่พึงปรารถนาเลยนะครับ อันนี้ก็คือการลับมีดให้ถูกหลักวิชาการนะครับซึ่งจะมีประโยชน์มากแล้วอีกเทคนิคนึงนะครับคุณผู้ชมอันนี้ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับคุณผู้ชมหลังจากที่เราลับมีดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนที่ลืมไม่ได้นะครับ ก็คือการ ลบคมนะครับลบคมในส่วนของพุงมีดนะครับตรงนี้นะครับ อย่าให้คมนะครับคุณผู้ชม การลับมีดที่ถูกต้อง ตรงพุงต้องไม่มีคมนะครับ คมของมีด จะห่างจากเดือยมาไม่เกิน 1-2 มิลลิเมตรนะครับก็คือประมาณนี้นะครับ จะมีคมแค่นี้นะครับ จากนี้ไปนะครับ จากส่วนตรงนี้ไปต้องไม่มีคมนะครับนี่ครับเราก็จะลบออกง่ายๆด้วยวิธีการใช้หินหยาบนะครับ ถูแบบนี้นะครับ ถู แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็เช็ดทำความสะอาดแล้วก็ ใส่ปลอกเก็บไว้ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ถึงเวลาก็ลงงานจริงนะครับ ทีนี้เราก็มาลองดูนะครับ ตอนนี้ในสวนยางผมก็เหลือยางอยู่ไม่กี่ต้นแล้วล่ะครับผมโค่นทิ้งไปหมดแล้วนะครับ คมกริบเลยทีเดียวนะครับ นี่ฮะเห็นไหมครับที่ผมบอกการลบคมตรงนี้นะครับเวลาที่เรา แนบมีดนะครับ คือตรงนี้มันจะไม่ถากนะครับมันจะไม่ถากในส่วนที่เรากรีดผ่านไปแล้วนะครับ แต่ถ้าหากตรงนี้คมนะครับ มันจะทำให้ มันจะถากอย่างนี้นะครับ คือมันจะถากของเดิมออกไปนะครับทำให้ถึงแกนไม้นะครับ ก็จะทำให้เกิดความเสียหายกับต้นยางพาราของเรานะครับ เพราะนั้นการลบคมตรงนี้ก็ไม่จำเป็นที่จะต้อง ซื้อที่ กันบาดมานะครับ ส่วนในคลิปต่อไปนะครับคุณผู้ชม ในคลิปต่อไปในเรื่องของยางพาราผมจะมาสอนวิธีการนะครับ เทคนิคและวิธีการกรีดยางยังไงนะครับ ที่ถูกต้องตามหลักวิชาการครับเพื่อให้ได้น้ำยาง สูงสุดนะครับ คุณผู้ชมยังไงก็ติดตามช่องสวนธนา พาเพลินกันต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านให้การรับชม สวัสดีครับ